ลาช้ามายับเยินเลยครับ เกือบสี่ชั่วโมงสองร้อยกว่านาทีอ่ะ ก็ตู้แอร์ชำรุดนะครับ เปลี่ยนตู้อยู่ที่ศาลายา สามหนึ่งหนึ่งเก้าแปดสามสามห้าหนึ่งครับ ไปแล้วสามเจ็ดเพิ่งมา ช้าอยู่สองร้อยนาทีเศษๆอ่ะ ดูนอนแอร์มาเพียบเลยนะฮะ เนี่ยรถนอนตู้นอนแอร์ตรงหน้าก็แปดคันแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
อืมล้นชานชาลาเลยฮะ
ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ดและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สิบห้า ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกและสถานีปาดังเบซา ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เนี่ยตู้คันที่แอร์ดับไปเลย
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
แล้วมันจะตู้เอาเอาตู้ที่แอร์ดับไปทำไมเนี่ย มันจะตู้ที่แอร์ดับไปทำไมเนี่ย
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
รถนอนจำนวนรถนอนนะครับ เกือบเท่าสามหนึ่งเลย
และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป
นอนเยอะมาก
การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
คันนี้แอร์ดับนะครับ เอาไปด้วยไม่รู้จะเอาไปไหน ไปติดเกาะที่ไหนมา ติดเกาะที่ไหนมา เออรอเปื่อยอะ